หลังป่วยหนักจนผ่าตัด ต้องบอกว่าล่าสุด บ๊วย เชษฐวุฒิ นั้นก็ได้เฉลยแล้วเป็นอะไรหลังชาวเน็ตเป็นห่วงป่วยหนัก พระอาจารย์ดังมาเต็มโรงพยาบาล ทำเอาเหล่าบรรดาชาวเน็ตเป็นห่วงเมื่อพิธีกรนักแสดงดังอย่างบ๊วย เชษฐวุฒิ วัชรคุณ ได้โพสต์ภาพหลังได้รับพระเดชพระคุณจากเจ้าอาวาสถึง2วัดด้วยกันหลังป่วยหนักรักษาตัวในโรงพยาบาลร่วมสัปดาห์แต่ตัวเขาเองนั้นก็ยังไม่ได้ชี้แจงว่าป่วยเป็นอะไร และล่าสุด บ๊วย เชษฐวุฒิ นั้นก็ได้เฉลยแล้วเป็นอะไรหลังชาวเน็ตเป็นห่วงป่วยหนักพระอาจารย์ดังมาเต็มโรงพยาบาลโดยงานนี้บ๊วย เชษฐวุฒิได้กล่าวหลังป่วยติดเชื้อในกระแสเลือดทำให้เป็นฝีที่ตับจนต้องผ่าตัดและพักฟื้นที่โรงพยาบาลถึง 8-9 วัน ว่า ติดเชื้อในกระแสเลือดครับก็ไม่รู้ว่าติดเชื้อมาจากที่ไหนยังไงหมอก็ไม่ทราบสาเหตุแล้วเผอิญว่าตามกระแสเลือดไปเรื่อยๆแล้วก็ไปลงตับเลยเป็นฝีที่ตับก็เลยต้องผ่าตัดเล็กเอาหนองออกแล้ว ก็ต้องให้ยาฆ่าเชื้อ ซึ่งยาฆ่าเชื้อก็ต้องรอดูว่ายาตัวนี้มันส่งผลต่อฝีไหม ถ้าส่งผลก็นอนโรงพยาบาลน้อยหน่อยแต่เผอิญว่ามันส่งผลต่อฝีก็นอนประมาณ 8-9 วันครับอาการเริ่มต้นคือตอนเย็นหนาวๆร้อนๆตอนเช้าก็เหงื่อออกเป็นมาประมาณ 4-5 วันคือไม่เจ็บคอไม่มีน้ำมูกตรวจ ATK ก็ไม่ได้2ขีดแต่พอไปตรวจเลือดที่โรงพยาบาลก็คือค่าเม็ดเลือดขาวสูงแสดงว่าร่างกายมันต่อสู้กับตัวเองอยู่ก็โชคดีที่รู้ว่าเป็นที่ตับตอนนี้ก็ยังต้องให้ยาฆ่าเชื้ออยู่ครับ หลังผ่าตัดยังกลับมาไม่เต็มร้อยรู้สึกไม่มีแรงเหมือนเดิม ก็อย่างที่บอกว่าติดเชื้อในกระแสเลือดเลือดก็วิ่งไปทุกที่ของผมมันไปลงที่ตับอาการแบบนี้หมอบอกว่าฝีมันเกิดสักประมาณ 1-2 สัปดาห์ก็เพาะเชื้อได้พอไปเจอที่ตับขนาด 5-7 เซนติเมตรก็คือว่าใหญ่พอสมควรตอนนี้น้ำหนักลดลงไปเท่าไหร่ไม่ทราบแต่ว่าเสียงเรายังมีความเหมือนมอเตอร์ไซค์จะล้ม สิ่งที่ชัดที่สุดคือไม่มีแรงครับมันไม่มีแรงเหมือนเดิม เราต้องเดินช้าๆทำอะไรช้าๆตั้งสติก่อนก็ขัดใจแต่ต้องไปตามสังขารตอนนี้ก็ปรับการใช้ชีวิตคือนอนเร็วขึ้นวันนี้ก็ถอดเข็มมาเลยเพราะรับปากกับพี่ชูชัย ชัยฤทธิเลิศไว้แล้ว